เหมือนน้ำมันจุติอ่ะ
ถ้ามันไม่จับนั่นมองแล้วล้มเลยเนี่ย
ยัง โอ้โห
มันนั่งมาดูเลย
มองไม่ได้เลยนะอาม่าเนาะ
มองไม่ได้จริง
หรอ
มองแล้วมัน มองแล้วเสียว
ใจปึ้ง ขาขา
ขาก้าวไม่ออก
โอ้มากตรงนี้สูงมากเลยมาก
บอกคลิปที่สาม
สูงนะ
สูงก็เลยอย่ามอง
อาม่าไม่สูงเลย
โอ้
อาม่าไม่สูงข้างล่างอ่ะอาม่า
มันเหมือน เลยมันเลย
อามาพูดถึงนะ
ตกลงไปก็เป็นปุ๋ยอ่ะ
เนี่ยมูถ้าเราตกลงไปมา ไม่อย่างน้อยเรา
ใครจะเข้ามาเดี๋ยวแตก
เราก็อาจจะค้างอยู่ยอดยอดไม้ก็ได้มา
เนี่ย โอ้ยเลยนะ เป็น
เออมันอาจจะ
เป็นอาจารย์เลย
เอาเอา
อย่าไม่กลัว